แถลงการสมัชชาคนจนฉบับที่เจ็ด เราจะกลับมาหากปัญหาไม่ยุติ เรา สมัชชาคนจน เป็นการรวมตัวกันขององค์กรชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโครงการพัฒนาของรัฐ ทำให้พวกเราต้องจนสิทธิ จนอำนาจจนโอกาสและถูกทำให้จน ร่วมหนึ่งเดือนที่พวกเราต้องรวมตัวกันปักหลักเพื่อขอให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาสมัชชาคนจน ซึ่งเราได้มีข้อเรียกร้องหลักดังนี้ หนึ่ง ให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเปิดการเจรจากับตัวแทนสมัชชาคนจนเพื่อกำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาของสมัชชาคนจนเป็นรายกรณี หากมีกรณีปัญหาใดที่สามารถเจรจาหาข้อยุติได้นะครับให้รัฐบาลดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยทันทีนะครับอันที่สอง นำผลการเจรจาจัดทำเป็นบันทึกข้อตกลงระหว่างรัฐบาลกับสมัชชาคนจน เรื่องแนวทางการแก้ปัญหาของสมัชชาคนจนรายกรณี ข้อที่สามให้นำผลการเจรจาจัดทำเป็นบันทึกข้อตกลงระหว่างรัฐบาลกับสมัชชาคนจนเรื่องแนวทางการบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของสมาชิกสมัชชาคนจนที่ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินพิพาทในระหว่างการดำเนินการแก้แก้ไขปัญหาของสมัชชาคนจน ข้อที่สี่นายกรัฐมนตรีมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาสมัชชาคนจนโดยองค์ประกอบของคณะกรรมการต้องมีสัดส่วนระหว่างตัวแทนรัฐบาลกับสมัชชาคนจนเท่ากัน ครับ หลังจากนั้นบันทึกข้อตกลงระหว่างรัฐบาลกับสมัชชาคนจนเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหารายกรณีบันทึกข้อตกลงระหว่างรัฐบาลกับสมัชชาคนจนเรื่องแนวทางการบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของสมาชิกสมัชชาคนจนที่ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินพิพาทในระหว่างการดำเนินการแก้ไขปัญหาของรัฐบาล สาม อันคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาสมัชชาคนจนทั้งหมดเจ็ดคณะ ทั้งสามอันนี้จะต้องนำเข้าครม.นะครับเพื่อรับทราบ ข้อที่หกข้อสุดท้าย กำหนดให้คณะกรรมการแก้ไขปัญหาของสมัชชาคนจนทั้งเจ็ดคณะ จัดให้มีการประชุมนัดแรก เพื่อวางแนวทางการดำเนินงานและกรอบระยะเวลาให้เป็นไปตามบันทึกข้อตกลงระหว่างรัฐบาลกับสมัชชาคนจน แม้ว่าตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ วันที่ผ่านมา รัฐบาลได้มอบหมายให้ร้อยเอกธรรมนัสพลเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาเป็นตัวแทนการเจรจาแก้ไขปัญหาโดยเสมอหน้าและผลการเจรจาเป็นที่น่าพอใจระดับหนึ่ง นายกรัฐมนตรี มีการลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับและติดตามการแก้ไขปัญหาสมัชชาคนจนโดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นรองประธานนะครับ ต่อมานะครับเมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็มีการประชุมนะครับนัดหมายคณะกรรมการกำกับและติดตามการแก้ไขปัญหาสมัชชาคนจนเป็นนัดแรกนะครับ ในการประชุมในครั้งนั้น มีอีกสองกรณีที่ เรายังไม่ได้ วันเวลาที่แน่ชัดในการประชุม นั่นก็คือคณะกรรมการแก้ไขปัญหารายกรณีย่อย ยี่สิบแปด กรณีนะครับ ที่มีรองนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมเวชยชัยเป็นประธานและมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นรองประธานนะครับซึ่งมีการกำหนด จัดภายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน คณะที่สองก็คือคณะกรรมการแก้ไขปัญหาสมัชชาคนจนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทยโดยมีนายสมศักดิ์ทองศรีนะครับที่เข้าร่วมที่ประชุมเนี่ยก็มีการกำหนด จัดประชุมภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ดังนั้น พวกเราสมัชชาคนจนหวังว่ารัฐบาลจะเร่งกำหนด วันและเวลาการประชุมที่ชัดเจนของคณะกรรมการทั้งสองชุดนี้ และถ้าหากว่าการประชุมของคณะกรรมการทั้งหมดไม่เป็นไปตามกรอบเวลาที่กำหนดไว้ พวกเรา ขอประกาศว่าหลังฤดูการเก็บเกี่ยว สมัชชาคนจนก็พร้อมที่จะกลับมาทวงคืนผลการเจรจาที่ตกลงกับรัฐบาลกับรัฐบาลที่ได้ทำไว้กับพวกเรา สุดท้ายนี้ พวกเราสมัชชาคนจน ขอประกาศยุติการชุมนุมไว้ณ บัดนี้ ประชาธิปไตยที่กินได้การเมืองที่เห็นหัวคนจน แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หัวหน้าเอ้ย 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 สู้ไม่สู้ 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 นะครับนี่ก็เป็นสัญญาณนัดหมายนะครับนี่ก็เป็นสัญญาณที่เราประกาศไว้ว่าหลังจากนี้ไปนะครับการกำหนดวันในการประชุมนะครับของคณะกรรมการทั้งหมดหกชุดต้องเป็นไปตามที่ตกลงไว้และคณะกรรมการที่เหลืออีกสองชุดที่ยังไม่ได้กำหนดวันที่ชัดเจนนั้นจะต้องมีความชัดเจนได้ในเร็ววันนะครับและหากการประชุมของคณะกรรมการทั้งหมดหกชุดและการดำเนินการแก้ไขปัญหาของสมัชชาคนจนมีความติดขัดมีความขัดข้องไม่ได้ข้อยุติ หลังการเก็บเกี่ยวเราก็พร้อมจะกลับมาใช่ไหมพี่น้อง ขอบคุณมากครับ ครับเดี๋ยวลำดับจากนี้นะครับก็ขอ เรียนเชิญทางท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ ตัวแทนรัฐบาลนะครับแล้วก็ กรรมการแก้ไขปัญหาสมัชชาคนจนได้พบปะพูดคุยกับพี่น้องครับขอเรียนเชิญครับ